ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางครับ ไปส่งงานหัวชะอำครับผมไปชะอำมาเป็นไปหัวหิน ก็บ่ฮอดถนนพระรามสองที่เป็นข่าวนั่นล่ะครับ เพิ่นเพิ่นกำลังก่อสร้าง ที่มันเป็นข่าวว่าตกลงมาแล้วก็มาทับคนตายถือรถ เขาเจ้าเนี่ยแหละครับนี่ครับเขาเจ้ากำลังก่อสร้างอยู่ ก็ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ ระมัดระวังกันเด้อครับผม นี่ครับเพิ่นกำลังก่อสร้างกันอยู่ ถนนเส้นนี้ก็สร้างอีกหลายปีครับที่สิแล้วเพราะว่ามันมันสร้างไกล ให้ใช้เวลาสร้างโดนเพราะมันเฮ็ดยากมันสร้างไกล ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่แล้วครับเพราะว่าผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไปผู้สร้างก็สร้างไป ก็ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอด ตลาดมหาชัยครับผมใกล้สิฮอดตลาดมหาชัยแล้ว ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกๆท่านที่มาร่วมเป็น กำลังแรงเชียร์แรงใจมาร่วมติดตามกันเด้อครับผม แต่ว่าช่วงที่มันหล่นลงมา มื้อวานนี่ผมก็บ่ฮู้มื้อก่อนนี่ผมก็บ่ฮู้ว่ามันหล่นลงมาหม้องใดมื้อวานหรือมื้อก่อนนี่ล่ะ เนี่ยเพราะว่า มันสร้างยาวครับสร้างพูดไปจนฮอด วังมะนาวพุ่นล่ะครับ วังมะนาวทางเลี้ยวซ้ายที่ไป เพชรบุรีพุ่นล่ะพี่น้องมันสร้างยาวสร้างไกลครับ พุ่นล่ะครับยาวโค้งไปพุ่นล่ะมีปฏิบัติการก่อสร้างตลอดเส้นทางครับผม <coughs> ก็ไปเพชรบุรีไปชะอำครับขอบคุณ ทุกท่านที่มากดไลค์กดแชร์ให้นะครับสำหรับแฟนเพลงแฟนแฟนเพจครับผมแฟนเพลง กับทุกทุกท่านยินดีด้วยครับท่านที่ว่าทำสำเร็จแล้วนี่นะครับบรรยากาศ การเดินทางมือนี้ครับไปถนนพระรามเอ้ยอยู่ถนนพระรามสองไปชะอำครับ ดีก็สิข้ามทางรถไฟไป จักหน่อยก็สิข้ามทางรถไฟ นี่ครับ บรรยากาศ เป็นสร้างถนนครับสร้างถนนสร้าง สร้างทางด่วน เพื่อลดการจราจรขาเข้ากรุงเทพจาก จากทางใต้ครับยังมือแรงมานี่ติดทุกมือพี่น้องเลย ห้าโมงหกโมงแรงนี่ติดเที่ยจะขึ้นกาญจนาภิเษกได้ ทางนี้รถก็หลายคือกันครับขากลับมาเพิ่งก็ออกไปบางแคแน่ไปบางบัวทองแน่ ออกไปสุพรรณพุ่นละครับอ้อมไปหาพุ่นละทางบางปะอินได้ครับเป็นถนน รอบกรุงเทพ ช่วงนี้ประเทศแล้วแล้วล่ะครับช่วงนี้ช่วงนี้เฮ็ดแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้ว เหลือแต่เทิงๆนั่นล่ะ นี่ข้ามทางรถไฟ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่มากดไลค์กดแชร์ตอนนี้ก็พี่มากอะ พี่มากบ่เปิดการมองเห็นเลยพี่มากพี่มากพี่มากให้ติดลบหลายอันเลยครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศ การสร้างครับการสร้างคุณทั้งเทิงก็กำลังสร้างกำลังเฮ็ดอยู่ ก็สิประมาณนี้ครับ ครับการสร้างถนนหนทาง ของเมืองไทยก็สิเจริญต่อไป อืมครับ ข้างหน้านี่ก็ตลาดมหาชัยแล้วครับตลาด ตลาดอาหารทะเล เอ่อว่าว่าสิเป็นกุ้ง กุ้งสดปลาหมึกสด กุ้งสดปลาหมึกสดอาหารทะเลสดสด นี่ครับบรรยากาศข้างทาง ก็ให้เบิ่งครับว่าพี่ว่าบ้านเฮากำลังเจริญเติบโต <coughs> กำลังพัฒนา ครับก็สิเป็นการก่อสร้างยาวไปฮอดพุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องพุ่นละฮอด ฮอดบ้านแพ้วพุ่นแล้วครับตอนนี้เพิ่นสร้างไว้ฮอดไปฮอดบ้านแพ้วแล้ว อ่าบ่แม่นบ้านแพ้วทางพุ่นครับทางยูเทิร์นเลี้ยวไปบ้านแพ้วนะ นี่แหละครับบรรยากาศ อันนี้ก็ตลาด ตลาดมหาชัยแหละครับอยู่ข้างหน้านี่ โอ้ถ้าตลาดมหาชัยอยู่ข้างหน้าอยู่ทางซ้ายมือครับ ก็สำหรับ มื้อนี้ก็เป็นให้เบิ่งบรรยากาศการเดินทางไป ไปเพชรบุรีไปส่งงานของผมชะอำครับเอ้ยครับ สำหรับอันทริปนี้ก็จบไปแค่นี้แหละเด้อครับสวัสดี สวัสดีครับ